สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมากินผัดไทยหมี่กรอบนะครับ ตอนนี้ออกบ้านไม่ได้นะครับ เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี่รุนแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูผมกินกันนะครับ เรียกน้ำย่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกินกันเลยครับ ก่อนอื่น อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เราไปเริ่มกินกันเลยครับ ผัดไทยหมี่กรอบนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยครับ เส้นกรอบมากเลยนะครับ หัวปีครับ มีกรอบยั่วๆเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับผัดไทยหมี่กรอบนะครับ ซื้อแถวบ้านผมนี่แหละครับ ต้องกักตัวจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ที่รุนแรงแล้วนะครับ ที่แถวบ้านผมก็เริ่มมีการซื้ออาหารแล้วห่อกลับบ้านไปแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ยี่สิบห้าบาทนะครับ ถ้าแถวบ้านเพื่อนๆกี่บาทก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ